ชื่อเต้ ตำแหน่ง offlane ทีม Khokmai e-sport ฉายา เต้พระราม7
ผมปังครับ มาจากทีม Khokmai e-sport ตำแหน่ง carry ฉายาผู้ที่จะได้ไปบนทางสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง ผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเพชร มาจากทีม Khokmai e-sport ตำแหน่ง jungle ฉายาไพ่ใบสุดท้ายของทีม
สวัสดีครับ ผมชื่อก้าวครับ มาจากทีม Khokmai e-sport ตำแหน่ง support ครับ ฉายาฝันร้ายลงทันครับ
ครับ ผมชื่อจ่าจอ มาจากทีม Khokmai e-sport ตำแหน่งที่เล่น offlane ฉายาไอ้มดแดงแต่ตัวสีดำ
สวัสดีครับ ตัวแทนจากทีมชายทีมครับ ชื่อผีครับ เล่นตำแหน่ง carry ชื่อในเกมเรียลิสครับ
สวัสดีครับชื่อฟุกนะครับ จากทีมชายดีม เล่นตำแหน่ง mid lane ครับ ชื่อในเกมนารีลองอ้วนครับ
สวัสดีครับ ชื่อเวฟนะครับ ตำแหน่งโรมมิ่งจากทีมชายดีม ชื่อในเกมวาเวฟวัวกันย่า
สวัสดีครับ ชื่อโซครับ จากทีมชายดีม เล่นตำแหน่ง jungle ครับ ชื่อในเกม T1 เอ็กเคเลต
สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สครับ จากทีมชายทีม ตำแหน่ง offlane ชื่อในเกมเหยาๆครับ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากทีม Lazy raccon นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวคนในทีมกันนะครับ เริ่มจากคนแรกนะครับ คนนี้ชื่อการนะครับ เป็นหัวหน้าทีมนะครับ เล่นตำแหน่ง jungle คนนี้ชื่อคิวนะครับ เล่นเป็นตำแหน่ง carry นะครับ คนนี้ชื่อมูฟนะครับ เล่นเป็นตำแหน่ง mid lane นะครับ ต่อก็ด้วย support ของทีมเรานะครับ คนนี้ชื่อมี่ครับ ส่วนไอหมอนี่นะครับ มันชื่อว่าเตอร์นะครับ เล่นเป็นตำแหน่ง offlane มาถึงตัวสำรองของเรานะครับ คนนี้ชื่อเก้นะครับ เล่นเป็นตำแหน่ง support มาถึงตัวสำรองอีกคนนึงนะครับ น้องคนนี้นะครับ ชื่อก้าวครับ เล่นตำแหน่ง support ส่วนสิ่งที่ทีมของผมอยากจะบอกนะครับ คือเหนื่อยก็พัก ส่วนเขาไม่รักก็นอนนะครับ เจอกันในวันแข่งครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ทีม Winter Purrs นะคะ ชื่อฟ้าค่ะ เป็นผู้จัดการทีมและตัวแทนแนะนำตัวผู้เล่นในทีมค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ ชื่อเตตัน ตำแหน่งป่า ชื่อในเกมว่าคาปิบาร่าค่ะ คนที่สองชื่อธันวา ตำแหน่ง roam ชื่อในเกมชื่อว่าเนโกเดวิลค่ะ คนที่สามตำแหน่ง mage ชื่อในเกมว่าต้มยำมอเมียวบูดค่ะ คนที่สี่ชื่อทีม ตำแหน่ง carry ชื่อในเกมชื่อว่าบักทีมอนุบาล คนที่ห้าชื่อการตำแหน่ง off ชื่อเล่นในเกมชื่อว่า KJ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมทีม Sigmaboiiz นะครับ มากับคนแรกครับอาราโตมี่ครับ หรือว่าชื่อเก่าผมคือลาลาเบลนะครับ ฉายาผมก็คือเสพจนฟันหลอแต่บอกหมอว่าฟันผุนะครับผม เล่นตำแหน่ง เลนมังกรครับ ส่วนคนที่สองนะครับ คือ ปลาทองนิโมหรือว่าครับครับอย่าเดินหมุนนะครับ เล่นตำแหน่งโรมมิ่งครับฉายาของผมก็คือ ที่ผมเดินเกมไวเพราะผมมีสี่ตาคนที่สามนะครับ ก็คืออเวไลยูนะครับตำแหน่ง mage ครับผมฉายาก็คือ หัวล้านบายทูสเต็ป ที่ผมหัวล้านเพราะมีไว้สะท้อนแสง หรือเพื่อนเรียกกันว่าล้อมทองคำครับผม ส่วนคนที่สี่นะครับ ชื่อเดลต้าครับเล่นตำแหน่ง top lane นะครับ หรือว่าเลน dark นั่นเองนะครับ ฉายาผมก็คือทรงช่างนะครับ แต่รักจริงครับผม ส่วนคนสุดท้ายนะครับ ดิฟฟี่เล่นตำแหน่งป่านะครับผม ฉายาผมก็คือฝันร้ายลงทาน
สวัสดีครับผมชื่อน้องเต้ยครับตำแหน่งที่เล่นเล่นตำแหน่ง jungle ครับฉายานะครับ น้องเต้ยลูกพี่เต้นครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมชื่อโซดานะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของทีมที่ชื่อว่า Egoist นะครับ ชื่อในเกมนะครับ Exodus นะครับ เล่นตำแหน่ง offlane นะครับ ฉายานะครับ offlane โนหนึ่งโรงเรียนสตรีสมุทรปราการครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อกอนนะครับ เล่นตำแหน่ง carry ครับ ฉายานะครับ หลุดเป็นรั่วมั่วเป็นทรงครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตั้มครับ ตำแหน่งที่เล่น support roaming ครับผม ส่วนฉายาก็ตั้มซี่มิดิโต้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเติ้ลตะวัน เล่นตำแหน่ง mage ฉายาไม่มีครับ ไม่มีใครตั้งให้ แล้วก็ไม่ตั้งเองด้วย